ตำรวจจับเฉยๆ ไม่เล่นแล้วก็จะจับได้ไง ก็กูยอมรับว่ากูจะไปเล่นไพ่แต่พอดีไปถึงเจ้าของบ่อนเขาบอกว่าขาเต็ม เขาบอกว่านอนก่อนเดี๋ยวขาขาดค่อยปลุกเอง ทีนี้กูก็นอนพอนอนทีนี้กูหลับพอหลับตำรวจมาไล่พวกเล่นไพ่วิ่งหมดเหลือแต่กูนอนอยู่คนเดียว ตำรวจมาถึงกูหลับหลับแกมาถึงสะกิดแล้วแกถามลุงลุงเล่นไพ่หรือเปล่าเนี่ยมึงว่าไงว่าเล่นครับ
อ้าว แล้วไปบอกคนทำไม
นึกว่าเขาขาดขาแล้ว กูไม่ทันมองกูนึกว่าเจ้าของบ้าน อ้าวดันเป็นตำรวจคิดดู นั่นโอ้ตกใจวิ่งไม่คิดชีวิตเลยกู วิ่งเหรอไม่คิดชีวิตเลยคิดว่า วิ่ง ขนาดรองเท้ากู ยังไม่เอาเลยขนาดไม่ได้ใส่ไหม
อ้าว
วิ่งไปไหนวิ่งขึ้นต้นมะพร้าว ขึ้นไปอยู่ได้ท่อนหนึ่งตำรวจมายืนอยู่ใต้โคนมะพร้าว ตำรวจว่าลุงเห็นพวกเล่นไพ่วิ่งมานี่ป่าลุงว่าไม่เห็นเลยหลานเลยลุงขึ้นเปล่าตั้งแต่เช้าไม่เจอใคร ตำรวจว่าอยากกินน้ำมะพร้าวอ่อนลุงช่วยเก็บไม้สักลูกสิวะ
มึงเก็บให้ไหม
ว่าได้ลูกเอ้ย
แล้วมึงเก็บให้กี่ลูก
เก็บกับอะไรพอกูเงยคอขึ้นไปดูข้างบนมันยอดด้วน โอ้ย มันสวยมึงคิดดู มะพร้าวทั้งสวนสองร้อยกว่าต้นมาด้วนต้นที่กูขึ้นไปแอบตำรวจ ชาติเหี้ยจริง ลำบากดิ
โอ้เหรอ
เออ
ได้กินไหมน้ำมะพร้าว
ได้กินตำรวจพาไปเลี้ยงที่โรงพักแก้วสิบบาท ไม่ต้องขึ้นดีกว่าอีก
พอ